สวัสดีค่ะ มาชมผู้กองเวทำไม้ลั่นฆ้องค่ะ
แอนแอนแอนเป็นไงครับนี่ครับกำลังทำนะครับยังไม่เสร็จ นี่ครับ เดี๋ยวจะประดิษฐ์ให้ดูนะครับว่า handmade จริงหรือเปล่าครับพี่น้องเฮ้ย สวัสดีครับเป็นไงครับนี่ครับ handmade จริงทำจริงครับไม่ได้ซื้อครับที่ข้างในนี่ใช้ เอ่อเป็นเป็นยางรถ จักรยานยนต์นะครับอยู่ข้างในนะครับ ตอกตะปูล็อกไว้เรียบร้อยครับแล้วก็เราก็นำผ้าหนาๆมาหุ้มนะครับสวยๆนะครับ แล้วอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่ เราได้เอาเชือกมาทำลวดลายนะครับ โดยการผูกไขว้ไปไขว้มาให้ ให้เกิดความแน่นหนาแล้วก็ดูดีนะครับ ส่วนทางด้ามนี่เดี๋ยวเราจะไป หาสติกเกอร์มาแปะสวยๆนะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ ว่า ผู้ผลิตคือใคร <laughs> งาน handmade ของใครอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเงียบหน่อยนะครับเพราะว่า มือต้องมาทำงานครับก็เลยไม่ได้ดีดกีตาร์นะครับนี่เป็น ไม้ลั่นลั่นฆ้อง อันแรกเลยครับของในชีวิตนะครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไม่เคยทำนะครับ อันนี้ไม่ได้คุยนะพูดให้ฟังเฉยๆอาศัยว่าเป็น กองเวเป็นคนที่ชอบ ประดิษฐ์อะไรต่างๆด้วยมือตัวเองครับก็ลองหัดทำดูนะครับ นี่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ก็พันไปเรื่อยๆครับ คล้ายๆกับไม้กลองที่เขาตีอยู่ในวัดนะครับ ก็ ไม่ง่ายนะครับ <laughs> แต่ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ สวยไหมครับ ทาง <laughs> เอาเรามาทำกันต่อนะครับ เชือกนี้ก็จะไขว้ไปไขว้มาไขว้ไปไขว้มาครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ไม่รู้จะสวยแค่ไหน ดูเอาแล้วกันนะครับ handmade ครับพี่น้องครับ ไม้ลั่นฆ้อง handmade เสร็จเรียบร้อยแล้วดูครับ
สวยค่ะเพื่อนๆ
พร้อมที่จะลั่นฆ้องเอาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ได้นำไปถวายให้กับ
ศาลหลักเมือง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
อืม
ลั่นฆ้องครับอย่างนี้ครับ เอาเรื่องเอาใช้ครับ
ป๊อบ ไหนไหนชูหน่อยค่ะ
นี่ครับ
สวยไหมคะ
นี่ครับเป็นยังไงครับ
เออ
หาซื้อไม่ได้นะครับ
สวยงาม
ของชัยโย ไม้ลั่นฆ้องอันเก่าบุบสลายผู้กองเวทำใหม่ถวายศาล ลั่นเบาๆให้ฆ้อง ก้องกังวาน ให้หมู่มารชั่วร้ายมลายไปเชิญพี่น้อง ลั่นฆ้องให้ก้องโลก ให้ทุกโศกหมดสิ้น บินจางหายมีความสุขความเจริญตลอดไป ให้แจ่มใสเบิกบาน กันทุกคนขอพี่น้องปราจีนช่วยรักษา ไม้ลั่นฆ้องที่ทำมาให้เกิดผล เพียงลั่นฆ้องเบาๆจะพานชน ขอบพระคุณทุกชนด้วยใจจริง ไอโยโดยผู้กองเวครับ รุ่นสี่สิบหกนครบาลครับ เอาเลยนะ
อันนี้ก็เป็นพี่ที่ดูแลศาลนะคะ
ตุ๋ยไม่ตุ๋ย
บิ๊กตุ๋ยค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
โชคดีมีชัย